เป็นเลือดที่แสนอร่อยมากเลย จากนี้ไป เธอต้องให้ฉันกัดได้แค่คนเดียวเท่านั้น นี่ถือว่าเป็นการขอแต่งงานเลยหรือเปล่านะ แปลกจังเลยนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีพลังมากพอที่จะฆ่าพีโม่สามคนด้วยฝ่ามือเพียงครั้งเดียวได้เลย ก็นั่นนะสิ เมื่อคืนนี้คุณเกือบจะดูดเลือดของพระเอกจนแห้งไปแล้ว และยังบอกเขาด้วยว่าจากนี้ไป เขาจะต้องให้คุณกัดแค่คนเดียว อะไรนะ ในโลกของนักรัตติกาลมันเทียบเท่ากับการที่คุณสารภาพรักกับเขาและขอเขาแต่งงานเลยนะ คุณต้องรับผิดชอบหน่อยแล้วรวนเซียวหลี หลิวเซินเลือดของเธออร่อยที่สุดในโลกเลย จากนี้ไป เธอต้องให้ฉันกัดแค่คนเดียวเท่านั้น ครับ ผมยินดี นี่มันไร้สาระเกินไปแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ลี เอออรุณสวัสดิ์ คุณหนูคันดาลี่ ตื่นหรือยังครับ ก่อนจะกลับห้องเมื่อคืนนี้ ฉันก็ได้แจ้งไปอย่างชัดเจนแล้วนะว่า ห้ามใครเข้ามารบกวนเธอในเช้านี้ คุณหนูครับ ท่านฮ่านซาขอให้ผมนำอาหารมาให้คุณบ้าง ผมเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ คุณหนู เข้ามาเถอะ วางไว้ตรงนั้นแล้วก็ออกไปเถอะนะ ครับ คุณหนู ไปตายซะเถอะแก กล้าลอบสังหารคุณหนูคันเดลี่ คนที่สมควรตายก็คือแกไม่ใช่เหรอ โธ่เว้ย น้อยนะ ที่แท้พวกแกก็เตรียมการไว้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ แกเนี่ยโง่เหมือนหมูเลยนะ ข้อแก้ตัวของแกแย่มาก และวิธีการของแกก็อ่อนแอมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ แกประเมินความสามารถของขุนนาง นักรัตติการต่ำเกินไป ฉันจำเสียงของแกได้ตั้งแต่คำแรกที่แกพูด แกอยู่ที่นั่นในวันที่เพตันลอบสังหารฉันใช่ไหม ฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าการตายทั้งเป็นนั่นเป็นยังไง แกฆ่าฉันเลยสิ ฉันมาที่นี่ในวันนี้ด้วยความตั้งใจที่จะตายอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะต้องตาย ฉันก็จะเสียสละเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของท่านผู้นั้น แกคงเป็นคนของพีโมสินะ ฉัน ฉันไม่รู้ว่าแกกำลังพูดอะไรอยู่ ฮะ ไม่เป็นไร ฉันจะรู้ทุกอย่างในสิ่งที่ฉันอยากรู้ ให้ฉันเป็นคนจัดการเขาเองนะหลิวเซิน เรามีเวลาไม่มาก ตอนนี้เธอควรไปโรงเรียนไปหาซีน่าได้แล้ว พวกแก ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันเลย ฆ่าแกเหรอ ฮะ ไม่ต้องห่วงนะ แกไม่ตายเร็วขนาดนั้นหรอกนะ พรานป่าที่ต้องพึ่งขุนนางและอ่อนแอโดยสันดานอย่างแกนะ ตอนมีสติยังคุกเข่าอยู่ที่พื้น ยืนขึ้นยังไม่ไหว แต่แกก็ยังมีหน้ามาพูดถึงการเสียสละ แก นี่แกคิดจะทำอะไรของแกนะ วิธีการของนักรัตติการนั้น แกน่าจะไม่ค่อยเข้าใจนะ ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งเดียวที่เป็นประโยชน์ก็คือปากของแก ดังนั้นหากแกรู้บางสิ่งก็ควรพูดออกมาให้เร็วที่สุดนะ ฮะ แกอย่าเข้ามานะ ฉันพูดแล้ว ฉันพูดแล้ว ฉันรู้ว่าพวกสัตว์ประหลาดถูกขังอยู่ที่ไหน สมกับเป็นหลีของฉันเลยนะ